มึงไหวแน่นะ
ไหว
กูเคยดูช่องโจโฉเว้ย เขาบอกว่าถ้าติดเกาะร้างสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือน้ำ
อืม
ไม่งั้นไม่รอดแน่
อืม
แต่ถ้าจะให้ตระเวนเดินหาแหล่งน้ำทั่วเกาะเนี่ย
อืม
ขามึงไม่ไหวแน่
แสดงว่าใกล้แหล่งน้ำเอาเท่าที่เราเห็นเนี่ย ก็คงจะมีแค่
เฮ้ย
เฮ้ย มะพร้าว ไปรอดแล้ว
กู
เอ้า เดินยังจะเดินไม่ไหวเลยจะให้ปีนหรือไง
ให้กูปีน
yes
รอกู เอ้ย เอ้ยโอ้ย
ให้ช่วยไหม
ทำอะไรได้อะทำ
เฮ้ย เอ้ย โอ้โอ้เข้าตาเข้าตา
โอ้โอ้โอ้เห็นไหมมึงตีกูเขย่า
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย
หล่นยัง
เอ้ยเอ้ยใกล้แล้ว
ใกล้เลย
ใกล้หมดแรงแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ว่าเหลือวิธีสุดท้ายละเว้ย กูว่าสิ้นหวัง
หิวอ่ะทำไงอ่ะ
ติดต่อไม่ได้ เฮ้ย เปิดเครื่องดิวะนี่มันทั้งคู่เลยเนี่ย
เฮียหนูหาทั่วแล้วอะไม่เจอเลยอะ
เฮ้ยอย่าทำให้เป็นห่วงแบบนี้ดิวะ โอ้
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับพี่ยง
ก็ไอพี่กับไอ้ตามอ่ะ ติดต่อไม่ได้เลยเนี่ยไม่รู้หายไปไหน
เอ่อ ผมว่า เขาไปเที่ยวหรือเปล่าครับ
ไม่น่าใช่นะคะ ของก็ยังอยู่ที่ห้องอยู่เลยอะ
พี่ไปให้ทางโรงแรมเช็คกล้องให้แล้ว ล่าสุดคือพวกเขาสองคนออกไปที่ท่าเรือตอนกลางคืน
ท่าเรือ
ฮะเลยเหรอ แต่นี่หายไปไหนวะเนี่ยนี่ติดต่อไม่ได้เลยนะ
ผมว่าใจเย็นก่อนนะครับ ที่นี่ถิ่นผม ผมจัดการให้ได้แน่นอนครับ
ขาลบ มึงว่าพวกเขาจะเป็นห่วงเราอยู่ไหมวะ
ห่วงตัวเองก่อนเถอะจะมืดแล้วเนี่ย ก่อกองไฟ มึงเคยดูช่องโจโฉปะ เขาบอกผมมืดแล้วเนี่ยอากาศมันจะหนาวเว้ย แต่ถ้ามีกองไฟเนี่ยมันจะอุ่นขึ้นแล้วก็จะปลอดภัยเชิญก่อ อืม โอ้ยช่างแม่ง
ไงอะดูช่องโจโฉ ได้ผลไหมล่ะ
เอามึงทำ
ฮะ กูอะ หัวหน้าหมู่หมูป่านะเว้ย
หน้าหมูหมูป่ามึงจะรอดูเลย
ติดสิลูก ติด ช่างแม่งแล้ว
เออ
ลองจุดมาแล้วไฟเฟยอะ
หัวหน้าหมู่หมูป่า คืนนี้ผลัดกันเฝ้ายามแล้วกัน
เดี๋ยว
อะไรล่ะ
อ้าว ขออยู่อย่างนี้แป๊บนึง มึงรู้ไหม ต่อให้เราไม่มีไฟอ่ะ มันก็อบอุ่นได้นะเว้ย แถมยังมีวิวพระอาทิตย์ตกดินให้ดูอีก หลับยัง
อืม
นึกว่าจะหนาวจนนอนไม่หลับซิ
กูโอเค
อุตส่าห์ฉีกแขนเสื้อตัวเองมาพันขาให้กูเนี่ย แลกกันเอาเสื้อกูไปห่มนอนกันหนาว
ใครจะไปคิด ว่าของชิ้นเดียวที่หยิบติดตัวมา เป็นลิปมัน
มันก็คงเป็น เรื่องรางของเราสองคนละมั้ง
ถ้างั้นให้ เผื่อจะเป็นลิปมันนำโชคของมึง
ของเราสองคนดีวะ แต่กูว่ามันยังไม่ค่อยขลังเท่าไหร่นะ
เหรอ
อืม เจิมให้ อืม เจิมเรียบร้อย ขลังแน่นอน ลิปมันมหาเสน่ห์ ทั่วปฐพี จริงปะ
ไม่เชื่อ
จริงๆลองปะล่ะ กูขอโทษนะ ที่พามาลำบากอะ
ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก ตอนส่งประกวดข่าวยาเสพติดก็เหมือนกัน แต่ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรเนี่ย เราก็จบสวยตลอดไม่ใช่หรอ
ยังไงกูก็ต้องมีมึงจริงว่ะ พรุ่งนี้ค่อยเริ่มต้นกันใหม่แล้วกัน เนาะ
ได้ไหมถึงยัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถึงยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้แล้ว
<laughs>
ฮึบ
สิ่งที่ฉันเข้าใจวันนี้
ฮ่า
มีใครให้รักมันดีแค่ไหน ขอบคุณที่มาทำให้ฉันได้เข้าใจ รักสวยงามกว่าที่คิดไว้จริงๆ
มึงว่ามันอยู่ยังวะ
กูว่าก็แข็งแรงแล้วนะ อะไรอ่ะ
คันอะไรกัดไม่รู้
เฮ้ยมดเปล่า
ดูหน่อย
ฉันก็เพิ่งเข้าใจเมื่อได้มีเธอ
อุ้ยมึงถอดเสื้อก่อน
เยอะเหรอ
มดเต็มเลย
ให้ฉันรัก
ไม่ไรเดี๋ยวล้างตัวเลยแล้วกัน
เออกูว่ามึงไปล้าง
มันมีความหมาย
ไปล้างในทะเลไป
เออ
ไป
มากมายกว่านั้
สิ่งที่ฉันได้เจอวันนี้ดีกว่าที่ฉันเคยใฝ่ฝัน
น
ทุกๆนาทีที่มีเธอข้างกันและได้รักเธอหมดใจ
สิ่งที่ฉันเข้าใจวันนี้ มีใครให้รักมันดีแค่ไหน ขอบคุณที่มาทำให้ฉันได้เข้าใจ รักสวยงามกว่าที่คิดไว้จริงๆ
มึงใส่ไฟดิ อีน่ามันเป็นคนไม่ดีหรอกอย่าไปคบมันเลยมันชั่วมันทำไม่ดีไปเยอะ เป็นกูนะกูไม่คบมันแล้ว
ไฟเชื้อไฟ ฟาดด้วยไม้เลย
นี่ครับ
รอบนี้เชื่อกูดิ
ไป ฮึบ ฮึบเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออเป่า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 
มาแล้วต้องออก จริงๆแล้วเวลาแบบเนี้ย เราควรจะต้อง คุยกันเรื่องงานในห้องประชุม มีแอร์เย็นๆสั่งของกินอร่อยอร่อย แล้วก็คงเถียงกัน เรื่องคอนเซปต์รายการ
ก็จริง แล้วหนูดีกับพี่เก่ากี้ก็จะเข้ามาห้าม
อืม
และพี่ย้งก็จะเข้ามาเร่งเอาสรุป
เออ
ใช่ไหม
กูละเครียดเลย ติดต่อแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เหมือนตอนนี้เราเป็นแค่ ไอ้ตามตะวัน กับไอ้ปฐพีที่ไม่มีใครรู้จัก
ไม่ได้ดิ เดี๋ยวมึงกลับไป มึงก็ต้องไปเป็น ปฐพีสินัน เจ้าชายพยากรณ์
เรื่องนี้ใช่ไหมที่มึงกังวลเนี่ย
กูเข้าใจมึงนะเว้ย ไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอก กูไปทำอย่างอื่นได้
กูอาจจะไม่กลับไปก็ได้นะเว้ย
ทำไมอ่ะ
อืม ถ้ากลับไปกูอยากกลับไปด้วยความสามารถของกูเองว่ะ ไม่ใช่เพราะว่าไอ้เต้สะดุดขาตัวเองล้มแบบเนี้ย กูอยากให้คนเห็นความสามารถกู โดยเฉพาะมึง กูอยากให้มึงภูมิใจในตัวกู
เริ่มหนาวแล้วไปนั่งตรงกองไฟดีกว่า
อืม
เธอตรงกองไฟมันหนาว
เดี๋ยวทำให้ร้อนให้
ไม่ร้อนบ้าง
โอ้
ไอ้พี่ กูเจอเรือด้วย
เรามันใช้ได้ปะ
กูว่ามึงมาดูเองดีกว่า
ไอ้ตาม
ชิปพนัน